ลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษปรับตัวท่ามกลางเสียงปืนเข้าสู่วันที่หกยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัย รัฐมนตรีต่างประเทศไทยและกัมพูชาร่วมประชุมกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสัปดาห์หน้าหรือกลไกสหประชาชาติกำลังแทนที่อาเซียนและทวิภาคีตามที่กัมพูชาร้องขอ นักสันติวิธีทบทวนการชุมนุมนปชปีที่แล้วยืนยันแนวทางสันติวิธีใช้ได้จริงในทางปฏิบัติไม่ใช่เพียงอุดมการณ์ทางความคิด ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอิหร่านผ่านชีวิตเชคอามัดจุฬาราชมนตรีท่านแรกแห่งราชสำนักสยาม ที่นี่ทีวีไทยคืนนี้สี่ทุ่ม
คุณผู้ชมคะที่นี่คืออำเภอเสมิงค่ะ มีหลายหมู่บ้านในพื้นที่สองตำบลของที่นี่นะคะ ที่มีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดการศึกษาที่น่าสนใจค่ะ ทีมงาน สองห้าหกสาม เปลี่ยนประเทศไทยก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสักสามปีก่อนหน้านี้นะคะ ที่นี่ก็จะไม่ต่างจากสังคมชนบททั่วๆไปค่ะ ทั้งเด็กๆแล้วก็คนหนุ่มสาวก็จะเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อไปเรียนเพื่อการศึกษา แล้วก็มีน้อยมากนะคะ ที่จะเดินทางกลับเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองค่ะ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นมาจากการตั้งคำถามค่ะว่า พวกเขาและผู้ปกครองส่งให้ลูกหลานเรียนหนังสือไปเพื่ออะไร เพื่อใบปริญญาและเป็นคำตอบหรือไม่
ก็รู้สึกแตกต่างนะครับ คือ เมื่อก่อนเราจะไม่รู้เป้าหมายของตัวเอง จะเรียนไปเรื่อยๆ แต่หลังจากมาเรียนที่นี่ อย่างแรกที่เขาให้เราคือสอนให้เราคิดจุดประกายความคิดให้เรา อย่างน้อยก็รู้เป้าหมายว่าเราจะเดินไปทางไหนครับผม
หนูก็อยากจะเป็นคนสวนแบบนี้แหละค่ะ ทำ ทำยาสมุนไพรอะค่ะ แล้วก็ทำสวนไปด้วย ทำไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะ ขอแค่ให้เราเอาตัวเรารอดและช่วยคนอื่น
ก็อยากเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรแบบดีเด่นอะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะ
แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของคนที่นี่เปลี่ยนไปค่ะ พวกเขาจัดการศึกษากันเอง โดยที่มีวัดเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ชุมชนก็ร่วมเรียนรู้ด้วยกันค่ะ คำตอบจากการศึกษาของที่นี่คือความยั่งยืนของวิถีชีวิตในชุมชนในท้องถิ่น แล้วก็ความยั่งยืนของทรัพยากรที่พวกเขาใช้ประโยชน์อยู่ค่ะ ขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะว่า ท่านเรียนตั้งแต่เรียนเนี่ยทราบมาว่าท่าน เข้าโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศเลย เรียนจบเตรียมอุดมศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยก็มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศอีก ชีวิตก็ รุ่งโรจน์ตามแบบทางโลกอะค่ะ สุดท้ายแล้วท่านพบอะไรอะคะทำไมท่านถึง ย้อนหวนกลับมาใช้ชีวิตแบบปัจจุบันเนี้ยค่ะอยากให้ท่านช่วยวิเคราะห์การศึกษาอย่างที่ท่านเคยอยู่ในกระแสนั้นมานะคะ
ตอนเรียนเนี่ย เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าเราต้องการอะไร เพียงแต่ว่าทุกคนรอบตัวเราเขาเรียนหมดอะ ถูกไหม เราก็ไม่รู้เกิดมาเขาก็จับเราไปเข้าโรงเรียนแล้วอะ อยู่แล้วก็ไปเรียนอนุบาลแล้ว จบอนุบาลเขาก็จับเราไปเข้าปหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่ามีโรงเรียนอะไรบ้างพ่อแม่ก็เลือกให้หมดเลย ก็ไปเรียน เรียนเสร็จก็หาที่เรียนพิเศษให้อีก เราก็ไม่เคยตั้งคำถามเพราะเรายังเล็กอยู่ เหมือนกับลูกหมูลูกหมาตัวเล็กๆนะแม่พาไปไหนก็ไป เรียนไปถามว่าชอบไหม ก็อย่างนั้นอย่างนั้น จนเผอิญเจอเพื่อนดีตอนมสองมสามเจอเพื่อนดีเพื่อนบอกว่า แกต้องพัฒนาตัวเองนะ แกต้องไปอยู่โรงเรียนอื่นนะจะไปอยู่ไหนอ่ะต้องเข้าเตรียมอุดมว่างั้น เพื่อนก็เลยลากไปเรียนพิเศษที่สยามสแควร์ ไปก็ไปว่างั้น เริ่มไปเรียนพิเศษก็เริ่มเจอคนนอกโรงเรียนโรงเรียนอื่น เห็นมันขยันกันจังแล้วก็งงว่าทำไมมันต้องขยันขนาดนั้นแต่เห็นเขาทำบ้างเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็ทำบ้างได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เลยแข่งกันเรียนกับเขา ก็เลยทำแบบฝึกหัดทำไปมันก็เริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเองโดยที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเก่งไปทำอะไร นี่เขาแข่งกันเอ็นทานเราก็แข่งกันเอ็นด้วย ตอนนั้นก็ไม่รู้จะเอ็นคณะอะไร <laughs> ไม่รู้จริงๆเพื่อนพี่ๆก็จบแต่คณะวิศวะกับหมอแล้วก็เลยไม่วิศวะก็หมอก็แล้วกันนะ ก็เลยจบมห้าก็ เรียนสอบเทียบกับข้ามไปเข้าปีหนึ่งก็ไปกันเกือบห้องอ่ะหมดหมดทั้งห้อง เข้าปีหนึ่ง เรียนวิศวะ ก็ไม่รู้วิศวะอะไร ไปถึงก็ ก็ไปเรียนก็อย่างว่าก็ก็ก็เขาสอนให้เราเรียนแบบนี้ก็เรียนไปอย่างเงี้ย อืม คือสรุปชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเรียนตามกระแสหมดเลย ไม่เคยมีความคิดอะไรที่เป็นของตัวเองเลย นั่นก็เลยก็คือเรียกว่า ถ้าเราถูกฝึกให้คิดเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย เราจะไม่ต้องเรียนยาวขนาดนี้ เราจะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ เราหาตัวเองเจอได้เร็วกว่านี้ แต่ระบบทั่วไปเขาไม่เคยให้โอกาสเราคิด เขาเขาจับเราเข้าช่อง เหมือนสายพานโรงงานนะ ขวดแต่ละขวดที่เข้าสู่สายการผลิตเนี่ยไม่ได้คิดนะ สายพานจะลากไปไหนก็ต้องไป เอาน้ำใส่ขวดก็ต้องใส่เอาฝาปิดก็ต้องปิดใส่กล่องก็ต้องไปหมดเลย
ที่นี่เขา จะเรียกว่าการศึกษาทางเลือกนะคะ การศึกษานอกระบบที่เรียกว่าโฮมสคูลนะคะ ก็การเรียนเนี่ยเราจะเรียนแบบ ตามที่ผู้เรียนเขาอยากอยากจะเรียนเรื่องอะไรอะค่ะ ก็จะเรียนก็จะจัดการศึกษาแบบนั้นขึ้นมาค่ะ แล้วที่วัดดอยผาส้มเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นอีกก็คือแบบว่า วัดจะเป็นผู้จัดการศึกษาให้ ที่จริงครอบครัวต้องเป็นผู้จัดการศึกษาให้ค่ะ แล้วเราจะเรียนแบบ ตามอัธยาศัยไปเรื่อยๆ คือเรียนข้างนอกข้างนอกโรงเรียนนะคะ ไม่ได้เรียนในโรงเรียน เอาความรู้จากธรรมชาติมากกว่าค่ะ คือเห็น พ่อแม่เขาทำงานนะคะ แล้วแบบมีปัญหาเป็นหนี้เป็นสิน ต้องทุกข์อะค่ะ ไม่ไม่ใช่พ่อแม่อย่างเดียว มีลุงป้าน้าอาอีกหลายคนนะคะ ก็คิดว่าเออถ้าเราเรียนแบบเนี้ยเราน่าจะช่วยเขาได้ค่ะ
หลวงพ่อก็เลยโอเคเป็นชาวนาก็ไม่เห็นผิดเลยก็เรียนไปด้วย เป็นชาวนาน้อยแล้วก็จบมสาม อาจจะมีนาของตัวเองได้ข้าวเป็นตันๆแล้วก็จบมหกมันก็ไม่เห็นผิดเลยแต่ถ้าเรียนในระบบปกติเขาไม่ให้เราไปทำนา เขาเราเรียน หน้านาก็ไม่ให้ไปทำ เกี่ยวข้าวดำนาก็ไม่ให้ไป แล้วก็นี่เรียนอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วเรียนเรียนยังไงดีอะ ยังไงให้เด็กได้ทำนาด้วย ถึงมาคิดใหม่เรียนธรรมดาไม่ได้ นะ ถ้าตูจะเป็นชาวนาแห่งชาติต้องไปเรียนกับชาวนาแห่งชาติ ส่งไปเรียนกับชาวนาแห่งชาติที่สุพรรณบุรี
การเรียนแบบนี้ต้องมีโครงงานใช่ไหมคะ
ก็คือเป็น แปรรูปข้าวแล้วก็การทอผ้าค่ะ
สองอย่าง
ค่ะ
แล้วความรู้ที่ได้มานี่ได้มาจากไหนไปดูตัวอย่างจากไหน
ก็ ข้าวส่วนมากก็จะไปดูเกี่ยวกับ ที่ที่ลุงทองเหมาะค่ะ อันนั้นจะเป็นการปลูกข้าว แล้วก็มีลุงอีกคนหนึ่ง อันนี้เป็นการปลูกข้าวแบบใหม่ คือข้าวนายโยนค่ะ ที่สันกำแพงค่ะ แล้วการแปรรูปข้าวก็จะไป แบบมีป้าป้าคนหนึ่งที่ที่เขาเป็นเครือข่ายกับวัดนะคะ แล้วเขาทำเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวแต่อยู่อีสานค่ะเขาชื่อแม่ละเอียดก็เขาทำข้าวฮางอยู่อะค่ะก็เลยไปขอความรู้จากเขามาค่ะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการปลูกข้าวนะคะก็คืออันนี้มันจะเป็นปลูกแบบไม่ต้องใช้งานเยอะอะค่ะแล้วก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะลดต้นทุนค่าแรงงานไปอะค่ะก็ได้เอามานำนำเสนอให้กับพ่อแม่แล้วก็ลุงป้าอีกหลายคนนะคะเขาก็สนใจบอกว่าปลูกข้าวปีหน้าเนี่ยจะจะลองทำวิธีนี้ดูประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็อยากเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรแบบดีเด่นอะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะ
ฟุกก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่คิดที่จะแก้เรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องของของการพึ่งตนเอง ฟุกนี่เขามีที่เยอะ พ่อแม่เขามีที่ตั้งเกือบห้าสิบไร่มั้งตั้งหลายเจ้า แล้วก็เหลือตัวเองคนเดียว ตัวเป็นลูกคนเล็ก ใครเป็นลูกคนเล็กมีไหม แล้วก็พ่อแม่มีที่ยังเยอะตั้งแยะ แล้วพ่อแม่ก็แก่แล้วอะแล้วที่เราใครจะทำอะขายบ่ขายแล้วลูกไปอยู่ไหน ลูกไปอยู่ในเมือง ในเมืองบ้านเราหรือเปล่า ไม่ใช่ บ้านก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ ที่ตัวเองขายหมดแล้ว จะไปอยู่ได้ยังไงอ่ะเขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่อยากไปอยู่ในเมือง ที่ไร่นาเนี่ยเป็นที่ที่บรรพบุรุษสืบทอดมา อุ้ยของเขาสืบทอดมา จะขายเขาไม่ยอมงั้นเขาจะเรียนวิชาอะไรที่เขามาดูแลที่ดินของพ่อแม่เขาได้ตั้งห้าสิบไร่ ต่อไปลูกหลานชาวนาเกษตรกรจะขายที่หมดเลย เพราะมันกลับไปที่บ้านมันมันทำอะไรไม่เป็น เมื่อขายที่ก็ไปอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองก็ข้าวก็ต้องเช่าไอ้บ้านก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อจะกินอะไรก็ต้องซื้อหมดงั้นคนอยู่ในเมืองมีสิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวคือ หาเงินให้มากที่สุดก็แล้วกัน มีช้อยเดียวนะ ไม่มีทางเลือก
ระบบนี้คือเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาช่วยพ่อแม่พัฒนาชุมชน ก็อยู่ที่ตัวนักเรียนครับว่าใครอยากจะเดินไปทางไหนครับ ถ้าเดินไปทางในระบบคือจบเรียนม หนึ่ง ถึงม หก ปุ๊บ แล้วไปต่อมหาลัย ต่อมหาลัยจบก็จะทำงานก็จะไม่ได้มีโอกาสมาทำแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราเลือกรักที่จะเรียนแบบนี้ ก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปทำแบบนั้นครับ
ในแค่ป หกนะลูกป หก คือเพิ่งเด็กคนนี้มันคิดมันคิดไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนเขาอะเขาเห็นเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ย แล้วก็รุ่นพี่โรงเรียนเก่าเขาเนี่ย พอเริ่มจะจบมสองมสามก็เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวไปเที่ยวกับเพื่อน พอไปปีม สี่ปุ๊บหรือเรียนสายสายสายอาชีพปุ๊บ หลายคนเรียนไม่จบ แล้วกลับมามาเคว้งคว้างมาทำอะไรก็ไม่รู้ เขามองชีวิตของเขาไว้ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังว่า อย่างน้อยชีวิตนี้เขาอยากที่จะสบายอ่ะอยากสบายโอเคเอาอยากสบายก็ได้ ถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดหนูไปเรียนตามธรรมดาเนี่ย โอกาสสบายมีแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้น
เหมือนเราอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปเรียน แบบ สิ่งที่เรียนอ่ะมันไม่ได้เอากลับมาใช้ แล้วหนูก็อยากจะลอง เอาสิ่งที่เราอยากจะเรียน เอากลับมา ไปเรียนแล้วก็เอากลับมานำมาใช้ค่ะ เรียนไปเรียนมาหลวงพ่อท่านก็ให้เลือกแบบ หนึ่งเทอม เอ้ยหนึ่งเดือน ต้องเลือกว่าเราสนใจอยากจะเรียน อะไรแล้วเราก็ไปเรียน หนูตอนแรกหนูสนใจอยากจะแปรรูปสมุนไพรค่ะ หนูก็ไปเรียนกับคุณลุงอดุลที่อำเภอสันทราย ก็กลับนำมาทำ เป็นรางจืดนะคะ หนูก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราเรียนมามันไม่หายไปหรือ ไม่สูญเปล่า ไม่เสียเวลาที่เราไปเรียนมาค่ะ
ท่านมีท่านมีข้อเสนอมีความคิดที่อยากจะเสนอให้กับกระทรวงศึกษาธิการหรือว่า ผู้ที่รับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่รับผิดชอบเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยยังไงบ้างคะ
มันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับเพ้อฝันก็ได้เนาะ บอกเขาไปเขาก็เขาก็ทำทำได้ยากอ่ะ ก็คือว่าถ้าจะถ้าจะเอาจริงๆเลยเนี่ย เขาต้องให้โอกาสประชาชนมาจากการศึกษาเอง เพราะมีพ่อแม่มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจกับการเรียนแบบนี้ แต่เขาไม่รู้เขาจะทำยังไง นะ งั้นลองให้โอกาสคนในชุมชน มาจากการศึกษา จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในประเทศนี้เยอะเลย
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้รายการสองห้าหกสามเปลี่ยนประเทศไทยเดินทางไปหลายที่นะคะไปทั้งภาคใต้แล้วก็ขึ้นมาทางภาคเหนือ ไปดูผู้เรียนไปดูผู้สอนไปฟังแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาจากหลายๆมุมค่ะ มีคำตอบหลายคำตอบที่ได้นะคะหลังจากที่การศึกษาในรั้วโรงเรียนนั้นไม่สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นได้ แต่ว่าความหลากหลายของแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาที่เราไปดูไปฟังมาเหล่านั้นยังเป็นโจทย์สำคัญค่ะว่าจะถูกทิ้งให้เป็นแนวคิดที่ทำแบบต่างคนต่างทำหรือควรจะมีการเปลี่ยนให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นการศึกษาทิศทางหลักของชาติได้บ้าง สองห้าหกสาม เปลี่ยนประเทศไทยคงจะไม่ตอบนะคะ คงทำหน้าที่ได้เพียงแค่นำเสนอข้อมูล แล้วให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตอบค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่หลากหลายนั้น ก็คงจะได้นำเสนอเพียงเท่านี้ แต่ว่าในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะ เรายังคงจะต้องติดตามกันต่อค่ะ ถึงเรื่องของคุณภาพของการเรียนการสอนในรั้วโรงเรียน แล้วก็คุณภาพของครูด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แมวคิดว่าการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนะคะถ้าปฏิรูปเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ และเปลี่ยนไปจากเดิมต้องเปลี่ยนอย่างอะไรล่ะอย่างอย่างเร็วด้วยนะถ้ามันไม่เร็วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเออไป ไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ยังต้องสะสมต่อไปอะค่ะฮะนี้แม่เห็นว่า มันจะต้องกระจายอำนาจนะคะใช่ไหมคะกระจายอำนาจไปสู่ภาคประชาสังคมและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะว่าภาคต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะจะเป็นภาคที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กที่ตกหล่นทั้งหลายแหล่นี่เรามองถึงเด็กแค่ตกหล่นก่อนเนี่ยค่ะนะคะซึ่งเป็นเด็กคนยากคนจนเด็กบนดอยเด็กบนอะไรต่างๆเนี่ยนะลูกชาวเลพ่อแม่เร่ร่อนเนาะลูกก็พลอยเร่ร่อนไปด้วยเนี่ยนะคะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปล่อยให้ภาคประชาชนและก็ภาคภาคประชาสังคมนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้เข้ามาดูแล